ดูกับ FC นอนเยี่ยว นอนฉี่เลย ไม่ไหวครับ ความที่อั้นมาตั้งนาน โอ้โห นอนฉี่เลย ไป ไป นู่น ไปไล่สองทองนู่นไป ไปไล่สองสาวนู่นลงทุ่งนาไป อยู่แต่กลางถนนไป ไป มา ไม่ต้องวิ่ง อยู่แต่กลางถนนไป นู่นอยู่แต่กลางนู่นครับ สองสาว สองทอง โอ้โห เห็นไหมครับ FC เวลาหมูอ้วนก็กระชากกับแรงก็เยอะ กรองนี่สั้นไปเลยครับ ลุงเดียนิ้วก้อยซนอยู่เท่าทุกวันนี้ครับผม เจ็บ เหมือนประมาณว่าข้อมันซนนั้น เมื่อก่อนเราไม่รู้ครับ ถึงลุงเดียไปเกี่ยวกับนิ้วก้อย โอ้โห จังว่าเขาบิดปังเดียวครับผม เกล็ดซนไปเท่าทุกวันนี้เลยครับ เป็นเดือนนะยังไม่หาย แรงก็เยอะครับหมูอ้วน นอน จอง จอง นอน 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 ดูจอง จอง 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 อันนั้น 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 นักเลงขาใหญ่ครับ ขาใหญ่ แต่เป็นเสี่ยโด้เปล่าครับ เสี่ยโด้ใจไม่สู้ครับ แต่ยองยอกเขาอย่างเดียว หมูไม่ต้องห่วงครับ บวก อยากไม่ว่า อย่างที่ลุงเดียบอกครับ ไม่ว่ามอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ครับ หรือว่าควายตัวใหญ่ขนาดไหน หรือว่า บวกอย่างเดียวครับ หมูไม่สน ไซไม่เกี่ยว <laughs> ไป ใจใหญ่กว่าตับ นะ เร็ว <laughs> ไม่ดูตัว บวกทุกอย่างครับ สู้ ไม่เอา ไป ไป ไม่ไป อย่าไปกัด อู้หู อารมณ์ตี ไป ไป ไม่เอาหรอก ไม่เอา ไป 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 เดิน โอ้ ลุย มา อึได้ยัง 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 นั่น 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 เห็นไหมครับ นั่น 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 ตัวกับ FC ไม่สนครับ มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ <laughs> หมูพร้อมบวกเสมอครับ ขาใหญ่น้องคู่ครับ ไม่เอาไป ไม่เอาไป ไม่เอา มา ไปกัดทำไม ไม่รู้ใครทำไม ไป ไป อย่าไปเอา นี่ ไปเร็ว อย่าไปกัด ไป ไป ขาใหญ่ เอาหมุนตัว เลี้ยวกลับ ไป มา โอ้เสียง <laughs> ดูเสียงก่อนครับ FC ดูเสียง เอาไปเดิน โอ้รถมารถมาเรามาฝั่งนี้เลยลูก stop หยุดก่อน รถมา อะไรเดินไม่ถึงรอบอะ นี่มันไม่ใช่มากครับผมนี่มู่แล้วครับผมดูกวางเสียงก่อนครับ เดี๋ยวมันจะแปลงร่างเป็นคนแล้วครับ ดูครับ นั่นเห็นตอนมาเห็นตอนไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไปกัดหรอกต้นไม้ไป ไป อย่าไปยุ่งไป ไปเรา เดินเล่นนี่แดดร่มลมตก ตำตาจะตกกับผมตะกี้ขึ้นมาหน้าตกเหลือเกินกับเขี้ยวอึบเลยครับสองเมฆนี่ดำมืด เรียบร้อยแล้วครับ FC มันเป็นอะไรอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นมุงของบ่าวโทนนะครับผม ของบ่าวโทนนี่นานแล้วครับตั้งแต่ แรกก่อนเพื่อนเลยครับสุมแรก ปลายหญ้ามันเปื่อยหมดแล้วนะครับผุพังหมดแล้วนะ ก็เลยเสริมหน้าไปเลยครับ ไป ตอนรับหน้าฝนไม่ใช่ตอนรับครับ นั่นบวกเข้าทุกอย่างนั่น ไม่ใช่ได้ครับเดี๋ยวพอฝนมาทีนี้ ไม่มีที่อยู่ครับ ไป นุ่นมองซองทองอย่าง นั่นก็ไล่เขาไปทุ่งนาแล้วนั่น ไม่เอาไม่โอ้โหดูดิครับนั่นครับ ดูกระจาก นั่นก็อยากไปวิ่งเล่นจังเต็มต้นแล้วครับ แต่ไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด ไม่ได้เด็ดขาด ดู ดักทองทองไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว <laughs> นั่นนั่น นี่ก็พร้อมบวกครับ นั่นนั่นนั่น พอ พอ ไม่ต้องไป ไม่ต้อง มานี่มา โอ้โห ดุเหลือเกินครับ ดูครับ ไปอีกรอบ ไปอึก่อน ไปอึก่อน มาเร็วมา อึก่อนไป ปวดมือไปเลยครับ นานนาน พร้อมบวกก็ นานนาน นานนาน นาน ดูเลยครับ ไม่มี นานนาน นานนาน นาน นานครับ สู้ เอาดิ ไซส์ไม่เกี่ยว ขนาดไม่เกี่ยวครับ คำรามใส่เขาเลย ดูไซส์ด้วย ดูไซส์ด้วย นานนาน พร้อมบวกเขาครับ ดู สุดจัด <laughs> หรอย แล้วมันเรานักเลงเหลือเกิน ขนาดไม่เกี่ยวหมู่ว่า นานนาน เห็นไหมครับ ขนาดเหล็กใหญ่มันไม่สน ไม่สนหมู่ว่า เอาดิ เจ็บไหมหมู่ เอาดิ <laughs> หรอยเกินหมู่ เอาไป ไปอึไป เอาลุก โอ้ ยังไม่ยอมครับ ไป ไป ไปอึ นั่นนั่น ยังไม่ยอม ยังไม่ยอม นั่นนั่นนั่น ไม่สน <laughs> สู้ก็ได้ไหมนี่ ฮะ ที่หายใจก็มึงไม่ไกลตันอยู่นะ ฮะ สู้ได้ไหมเนี่ย ฮะ ที่หายใจก็ไม่ตันอยู่ไหม ไป ไป เก็บแรงเข้าห้องน้ำมาไป อย่าไปงัดก็ตอนนั้น นั่น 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 ดู ดู ดูมันกับดู นั่น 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 ดู ไม่เอา ไม่เอา ไม่ต้องลงไป โอ้ย พร้อมจะไปงัดเขาอย่างเดียว นั่น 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 เอาแต่ เอาแต่ เอาดิ เอาดิ โอ้ย โอ้ย โอ้โห มากัน โอ้โห พอ พอ ลูก ใจเย็นๆ ใจเย็น ใจเย็น ดูไซส์ด้วย ใจเย็น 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 โอ้โห บวกเขาอย่างเดียว มา ไป เข้าห้องน้ำดีกว่า ไป มา นักเลง มา ไปอึก่อนไป มา อาย มาเร็วมา ยังไม่ยอมแม่ สุดจริงครับ สุดเบอร์ครับ อาไม่นี่ ลุงเดียอยู่กันแล้ว แต่ลุงเดียไม่อยู่ไม่จ้า หรือว่าถ้าแม่ก็ไม่อยู่กันถ้ามีคนอยู่ด้วยแล้วสู้ครับ <laughs> แต่ถ้าไม่มีใครอยู่ <laughs> ไม่จะสู้ พอมาเข้าห้องน้ำก่อนมา ไปเร็วมาเข้าห้องน้ำก่อนมา มา เร็ว ไปเข้าห้องน้ำก่อนมา ปวดยังอ่ะ ปวดยังไปเข้าห้องน้ำก่อนไป เดินไป อึก่อนไป น่ายังไปหากับตัวนี้อีก พอเลยไปนักเลงไป เก็บแรงเข้าห้องน้ำก่อนไป ไปเร็วมาอึก่อนมา เร็วเร็ว เสียด้วยไปไปไปอย่ามาปั่นน้องน้องจะไปเร็ว เอาเร็วอึก่อนอึก่อนเร็วอึก่อนเร็ว สงสัยยังไม่ปวดครับ ไปแต่ไม่ปวดไป เดี๋ยวก่อนมาไม่ไปก่อนมาไม่ ปวดยังปวดยัง ปวดยัง นั่นนั่นนั่น ปวดยังปวดยัง แสดงว่าไม่ปวดครับ แต่ปวดก็จะทำเละแล้วครับ แต่นี่แสดงว่าไม่ปวด นานนานดูครับยังจะไปงัดเขาอีก นานนานเอาดิ เอาดิ <laughs> เอาดิเอาดิ <laughs> นั่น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  สุดเบอร์พ่อพ่อ โอ้ยรถมารถมาดูตัวด้วยใสโอ้โหสู้เหลือเกิน น่ามา มารถโอ้ย เอากับสำหรับคลิปนี้แค่นี้กับไม่ไหวกับนักเลงร้อน จาก นักเลงเหลือเกินครับเอาครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม โอ้เอาไม่ตันเนาะ